หมูเสือไม่ได้มาเล่นๆ กว่า 15 ปีที่เรายังคงเดินไปข้างหน้า เพื่อพัฒนาคุณภาพในกางเกงยีนส์ของเราอย่างต่อเนื่อง เรายังคงเดินหน้าต่อไป และเชื่อมั่นในทางที่เราเลือกเดิน ซื่อสัตย์ในอาชีพ ถ้าเราเคลมว่ากระดุมเงิน คือเราใช้เนื้อเงินแท้มาผลิตกระดุมจริงๆ งานผลิตแบบ handcraft คืองานฝีมือที่เราตั้งใจทำจริงๆ ผืนผ้ายีนที่เราเคลมว่าผลิตในญี่ปุ่น คือเราสั่งโดยตรงจากญี่ปุ่นจริงๆ ในปัจจุบันเรามีผืนผ้ายีนคุณภาพสูงในแบบฉบับของเราเองมากกว่า 10,000 เมตร สามารถผลิตกางเกงยีนส์ได้มากกว่า 5,000 ตัว รวมถึงไอเทมใหม่ๆ ที่อยู่ในระหว่างการออกแบบและผลิตอีกมากมาย มาถึงจุดนี้เราขอบอกว่าเราตั้งใจในอาชีพนี้จริงๆ รักพวกเราและร่วมก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ PIGER WORKS ยีนไทย Pride of Thailand.